อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกับผมป๊อป วีระพลในช่องของเราครับ บี ที Channel นะครับ เอ็ม เอ็ม แปด แปด นิว ดอท คอม ฮะฟุตบอลวันจันทร์นะครับก็มีหลังเกมเกิดขึ้นมากมายฮะตามคาดที่ Nations League ตามที่ผมคำนวณก็คือฝรั่งเศสจะเอาชนะสเปนไม่ได้ด้วยความเก๋าเกมนะฮะที่สเปนมีนักเตะดาวรุ่งเยอะนะครับพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะยืนระยะได้หลังจากขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ก็ต้องชมว่าเอริเก้เก่งมากแล้วนะครับในการที่เอาลูกทีมชุดเนี้ยต่อกรกับฝรั่งเศสต่อกรกับทางด้านของอิตาลีมาได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะว่าจริงดาวรุ่งทั้งนั้นเลยแล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นชั้นมาสู้กับนานาชาติได้นะครับเพราะว่าโหมันกาบีอายุสิบเจ็ดปีนะครับโอยาซาบาลเก่งจริงเฟราตอเรสเก่งจริงไอ้ดานิเอลโอโมเก่งจริงแต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการสะสมเกมระดับทีมชาติอีกพอสมควรนะก็เก่งแล้วเอริเก้นะฮะได้ประมาณนี้นะครับก็ได้แชมป์ไปสำหรับฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากแชมป์โลกก็ได้เนชั่นส์ลีกบอกป่าได้ทำสำเร็จนะครับ อ่ะทีนี้เอ่ออาร์เจนตินาเมื่อคืนนี้บราซิลเสมอนะครับวันนี้มาลุยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับผมไปที่ทางฝั่งของฮอลแลนด์ครับหรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับจะลงสนามเจอกับยิบรอลตาครับก็เป็นทีมเล็กๆนะครับถ้าตอนนี้คืออันดับห้าอันดับหกทีมมันค่อนข้างหมูนะครับอย่างติดก็ถล่มอันโดรา ห้าศูนย์ ได้หลุยส์ฟานเกาครับกุนซือคนใหม่พร้อมกับผู้ช่วยอย่างแดนนี่บลินนะฮะแดนนี่นะครับพ่อของแดลี่บลินนะครับวิจารณ์โอเลกุน่าโซชาบอกโอ้คุมทีมไม่เห็นได้เรื่องไม่รู้เล่นอะไรใช่แต่ความสามารถของผู้เล่นนะครับ ไอ้หกเกมที่แพ้น้อยที่สุดในลีกนี่มันมันฟุกเปล่า ไม่จะด่าคืนเนอะเป็นแค่ผู้ช่วยโค้ชนะ อ่ะอยากตามประเด็นเรื่องแมนยูไนเต็ดก็ไปตามได้ YouTube อีกช่องหนึ่งของผมนะครับป๊อป วีระพลครับ search หา พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ได้เลยส่วนวันนี้ครับเนเธอร์แลนด์จะเอาชนะยิบรอต้าได้ ห้าถึงหกศูนย์ อยู่แล้วรอลูกที่หกแล้วกันเชื่อว่าเมมฟิสเดปายและพรรคพวกน่าจะทำได้ นะครับ เอ่อส่วนอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งวันนี้ผมไปที่ทางฝั่งของเยอรมนีก็แล้วกันครับเยอรมนีวันนี้ครับออกไปเยือน วันนี้เยอรมันออกไปเยือนมาซิโดเนียนะครับเชื่อว่าถล่มได้ครับเหตุผลเพราะว่านัดที่สอง ของการแข่งทีมชาติเนี่ยนักเตะจะสามารถเล่นรู้ใจกันคือนึกออกไหมนัดแรกเนี่ยต่างคนต่างมาจากบาเยิร์นต่างคนจากมาจากดอร์ทมุนด์อีกโคทีมนึงมาจากกลัดบัคพวกนี้มันมันมันรวมตัวกันยากนะแต่นัดที่สองมันจะดีขึ้นวันนี้ฮันซี่ฟลิกครับอดีตกุนซือบาเยิร์นจะผสมผสานและทำให้เยอรมนีถล่มมาซิโดเนียได้ครับเพราะฉะนั้นสองคู่นี้ครับ บี ที Channel ของเราผมชอบเยอรมนีและ เนเธอร์แลนด์ถล่ม ยิบรอต้าได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนประเด็น TikTok นะครับใครอยากตามเรื่องของ Newcastle United ครับจ้องจะซื้อสี่นักเตะของแมนยูจะเป็นใครบ้างไป search หาชื่อผมได้เลยใน TikTok หรือใน Google search หา Google ก็ได้นะครับ พี โอ พี ดับเบิลยู อี อาร์ เอ พี โอ แอล ดูใน Google ได้เลยครับขอบคุณครับ